สวัสดีครับคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัววันนี้พิเศษนะครับ เรามีแขกรับเชิญมาเป็นผู้ช่วยผมด้วย ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยในเทปแรกนะครับที่เปิดตัวผมเนี่ย เธอคนนี้เป็นคนแนะนำผม แต่วันนี้ผมจะแนะนำเธอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนุ่นค่ะ
ชื่ออะไรครับผม แล้วเป็นใครมาจากไหนเอ่ย
ก็เป็นใครก็อยากเข้าครัวค่ะวันนี้
อ๋ออยากเข้าครัวนะครับ ใช่แล้วใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้คึกครื้นมาก เพราะว่าปกติอยู่คนเดียวตลอดเหงามากเลย วันนี้มีผู้ช่วยนะครับ และเมนูที่ ผมจะให้ผู้ช่วยของผมคนนี้นะครับ ช่วยก็คือพิซซ่า วันนี้เราจะทำพิซซ่ากันยาวเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่แป้งนะครับ เทปนี้จะเป็นการทำแป้ง วันนี้คุณนุ้ยจะช่วยผมนวดแป้งใช่ไหม
ค่ะใช่แล้วค่ะเตรียมแรงมาแล้ว
แน่ใจนะ <laughs> โอเคครับ มาดูส่วนผสมกันเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับ อย่างแรกนะครับอ่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ จริงๆแป้งพิซซ่าเนี่ยไม่ยากเลย ส่วนผสมแค่นี้เอง มีอะไรบ้าง อย่างแรกเป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ ปริมาณที่ผมใช้เนี่ยในสูตรนี้คือหนึ่งคัพครึ่งนะครับ ก็จะใช้คัพตวงนะครับ หนึ่งหนึ่งครึ่งนะครับ ต่อไปเป็นน้ำมันมะกอก อันนี้เราโชว์เยอะนิดนึง แต่ที่ใช้จริงเนี่ยเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ต่อมาด้วยน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่น อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าแป้งนี้มันจะมียีสต์ด้วย เดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไป น้ำอุ่นผมใช้ สองส่วนสามคัพนะครับ ปริมาณมันจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้สเปคสำคัญนะครับ เราเราต้องเป๊ะนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันมันจะมันจะไม่อร่อยนะครับ ยีสต์จะไม่โต ต่อมาเป็นเกลือ อันนี้เกลือก็จะช่วยช่วยในในในความกลมกล่อมของแป้ง แล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้แป้งขึ้นฟูได้นิดนึงด้วย ที่สำคัญที่สุดต่อมาคือยีสต์ ยีสต์ที่ผมใช้นะครับคุณผู้ชม อันนี้มันเป็น ยีสต์แบบ instant คือแบบ แบบแห้งไม่ใช่แบบสด ดังนั้นอันที่ผม ใช้เนี่ยผมจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนชาประมาณเขาเรียกว่าไงอะไม่ไม่ต้องพูนเท่าไหร่ประมาณหนึ่งช้อนชาเป๊ะๆนะครับ แล้ว ผมแนะนำถ้าเกิดจะใช้นะครับผมผมไม่บอกชื่อยี่ห้อ แต่ผมบอกว่ามันเป็นสีน้ำตาลนะครับผมลองไปเลือกดูแล้วกัน <laughs> สงสัยถามได้ในอีเมลนะครับผมโอเคครับ มาดูวิธีทำกันเลย โอเค ผู้ช่วยผมใจร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเริ่มอย่างแรกเลย เอาแป้งที่เราเตรียมไว้ครับ
ทำไมคะ
อันนี้ผมผมตวงเอาไว้แล้ว เราจะมาซีฟแป้งคือร่อนกรองมันก่อนลงไปเลยครับอ่า
ใส่ได้เลย
ลงไปเลย
โอเค
อ่า
แล้วไงต่อคะ
แล้วก็เคาะมันอ่ะเดี๋ยวผมเคาะให้ เคาะเคาะเคาะอย่างไปครับ อย่างนี้ คือสาเหตุคุณนุ่นรู้ไหมว่าทำไมโอ้ยเหนื่อย <laughs> คุณนุ่นรู้ไหมว่าทำไมเราถึงต้องเอ่อร่อนมันด้วย อืม
ให้แป้งละเอียดค่ะ
อ่าใช่อันนั้นอันนั้นคือเหตุผลเบื้องต้น
อ่า
แต่แต่ความเป็นจริงที่ซับซ้อนกว่านั้นก็คือ ในเมื่อเราร่อนมันแล้วเนี่ย นอกจากที่มันจะละเอียดแล้วเนี่ย ฝุ่นละอองออกไปแล้วเนี่ย ส่วนความเนียนของแป้งเนี่ย จะทำให้เอ่อ texture ของของ แป้งหรืออะไรก็ตามที่เราจะทำเนี่ย หมายถึงในส่วนที่เราอบแล้วเนี่ยมันมันจะเนียนแล้วก็ให้ให้รสสัมผัสที่ดีกว่าด้วยนะครับมันมันก็คือการเอาใจใส่ด้วยครับ
ค่ะ อืม
อาหารที่ดีก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ อ่า ตอนนี้ผมซีฟแล้ว ต่อไปให้คุณนุ่นลงเกลือรอบๆเลย
รอบอะคะเอาเยอะแค่ไหนคะโอเค
นะครับใช้นิ้วก็ได้ครับ อ่า รอบๆข้างนอก อันนี้คุณผู้ชมสำ- สำคัญนะครับที่ผม เน้นให้โรยรอบๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงยีสต์ตรงกลางนะครับ สาเหตุที่ พอแล้วครับ ชักจะเค็มละ
นั่นสิ
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปยีสต์เราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ลงตรงกลางเลยครับ อ่า
หนึ่งช้อนชาตรงนี้เยอะไปปะคะ
ใช่ครับอ่า ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้รอบๆตรงกลางใช่
ตรงกลาง
อ่า อย่างนั้น ผมอธิบายนิดนึง ยีสต์เนี่ยนะครับ ที่ต่างว่าเขามีชีวิต ถ้าเขาโดนเกลือโดยตรงเนี่ยมันจะตาย ถามว่าเฮ้ย แล้วถ้าตายคืออะไร แป้งมันก็จะไม่ฟูนะครับ เพราะแป้งพิซซ่าเนี่ย ถ้าในในภาษาในวงการอาหารเราจะเรียกว่ามันเป็นยีสต์ dough ยีสต์ dough มีอะไรมั่งก็คือพวกขนมปังหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าพิซซ่าเนี่ยโดยสเปคของเขาเนี่ยเขาจะฟูไม่มากระดับหนึ่ง แต่ถ้าเจ้ายีสต์มันโดนเกลือแล้วมันตายเนี่ย มันก็จะเป็นแค่แป้งแข็งๆอืมไม่ไม่ใช่แป้งพิซซ่า อ่ะ ต่อไป
ต่อไป
เดี๋ยวผมจะคลุกเคล้าก่อน อ่ะ อ่ะ แล้วผมก็ให้คุณนุ่นทำต่อ <laughs> วันนี้ผมสบายผมชอบมากเลย มีผู้ช่วย
ไปค่ะ
อ่ะ คนไปเรื่อยๆนะครับ ปาดมาให้หมดเลยครับ อย่าให้เหลือ เสร็จแล้ว ให้คุณนุ่นทำแอ่งตรงกลางนิดนึง
ทำแอง
อ่าทำแอ่ง ใช่แล้วอย่างนั้น แอ่งตรงกลาง เพราะว่าผมจะเทน้ำลงไปนะครับ อันนี้เป็นน้ำอุ่นที่ผมตวงเอาไว้แล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ลงไปเลย อ่าทีนี้คลุกเคล้านิดนึง เอารอบๆ อ่า ใช่แล้ว อย่างนั้น ครับผม อ่าทำไปอย่าหยุดครับ ผมสบาย ผมไม่เหนื่อย <laughs> ผมชอบ โอเค แล้วก็น้ำมันมะกอกตามลงไปนิดนึง อ่ะคนไปเรื่อยๆครับ
ต้องทำแอ่งไหมคะ
ไม่ต้องครับ เนี่ยแหละครับ ประมาณนี้น้ำมันมะกอกลงไปเพื่อให้แป้งมันมีความเนียนเหนียวนุ่มได้ด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะค่อยๆทยอยลงน้ำไปเรื่อยๆนะครับ น้ำค่อยๆลงครับ เพราะว่า สาเหตุที่เราค่อยๆลงก็คือน้ำเนี่ยปริมาณเราใช้ประมาณเท่านี้ที่คือที่ผมบอกไว้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เราจะทำให้เจ้าแป้งเนี่ยมันเหนียวเป็นก้อนโดได้ เราก็ต้องใช้ความชื้นจากน้ำใช่
เริ่มเน็ต
ถ้าเราเททีเดียวหมดเนี่ย มันก็จะเป็นปื้นๆไง
อ๋อ
เออมันจะแล้วเราก็ต้องเพิ่มน้ำแล้วทีนี้มันก็อาจจะผิดสเปคไป ถามว่าถ้าเกิดเอ่อเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นเราเติมน้ำเพิ่มได้ไหมก็ได้ครับ แต่พยายามแบบเอออย่าเยอะเป็นไงเมื่อยไหมครับคุณนุ่น
อืมเริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วใช่ไหมครับ อะไรยังไม่เท่าไหร่เลย <laughs> โอเคครับ นี่ผมจะเริ่มลงเยอะนิดนึงให้มันเริ่มเปียกอ่ะทีนี้ปาดขูดมาให้หมดเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้แป้งของเราเริ่มเอ่อเขาเรียกว่าปั้นเป็นโดได้แล้ว มันเกาะเป็นก้อนแล้ว ผมจะเอาลงมานวดบนโต๊ะจะสังเกตนะวันนี้เราไม่มีเขียง
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเตรียมพื้นที่ให้คุณนุ่นก่อน ร่อนนะ อันนี้เป็นเทคนิค ไม่ต้อง บางคนอาจจะโรยอย่างนี้แต่ผมชอบร่อนอย่างนี้ มันจะได้พลิ้วๆเบาๆนิดนึง แล้วเราก็เอา เจ้าแป้งเราลงมาเลย ทีนี้ผมจะโชว์วิธีการ นวดแบบเบสิกให้ดู อันนี้เนี่ยเราจะต้องปั้นให้มันเป็นก้อน แต่ก่อนที่จะให้มันเป็นก้อนเราต้องทำให้มันเนียน เราก็จะเขาเรียกว่านวดคลึงมัน อ่า ดันไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ปั้นมาอืม อยากลองไหมครับ
ดูเหมือนง่ายนะคะ
ดูเหมือนง่ายใช่แต่เราต้องใช้แป้งนิดนึงเพราะว่าคุณผู้ชมผมผมต้องเตรียมแป้งเผื่อเอาไว้เลยเพราะว่าตัวส่วนผสมของเราเนี่ยครับมันมีความชื้นทั้งจากน้ำด้วยเพราะว่า
<laughs> ดูเหมือนง่าย ค่ะ
ไอ้เจ้าน้ำอุ่นเนี่ยมันจะไปปลุกให้ยีสต์ของเราตื่นนะครับอันนี้ผมก็คุยไปนวดไปเรา นวดคลึงอย่างเงี้ยเพื่อให้แป้งมันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแต่ทีนี้ ตาคุณนุ่นละเดี๋ยวผมจะให้คุณนุ่นคลึงให้มันเป็นก้อน นะครับอ่ะ บอกเทคนิคให้ รวบมันเป็นก้อนอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนหมุนหมุนอ่ะนี่คุณผู้ชมลองฝึกดูที่บ้านไปพร้อมกับคุณนุ่นเลยก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เอาแป้งมาทามือกันก็ได้จ้ะอ่า
ค่ะ ลองเลยค่ะ ทำไมล่ะคะ
แล้วก็อาจจะโรยข้างบนได้นิดนึงหรือมากก็ได้แต่ว่าถ้ามากเนี่ย อ่ามันจะมีความเป็นแป้งสูงไปนิดนึงอืมอันนี้อันนี้ก็
อืมว่าไงคะผลักไปข้างหน้า
หมุนอย่างนี้เลย
นี่เนาะ
อ่าให้เป็นก้อน อ่ารู้สึกรู้สึกเหมือนนิ่มไหมครับความรู้สึกของแป้งเป็นไงบ้างคุณนุ่น
นิ่มมากค่ะ
นิ่มมากอันนี้เพราะยีสต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแป้งส่วนผสมในโดที่ไม่มียีสต์เนี่ยความรู้สึกจะไม่นุ่มขนาดนี้ถ้าคุณผู้ชมลองทำดูที่บ้านนะครับจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันนุ่มมากเลยนุ่มคล้ายๆมันคล้ายๆซาลาเปาแบบ นะที่เพิ่งอบใหม่ๆคุณผู้ชมคุณผู้ชมบอกฉันฉันไม่เคยกินตอนมันอบใหม่ๆ ฉันกินที่เซเว่นอย่างเดียว โอเค
ไม่เหรอคะ
เป็นไงครับอ่ะ
มันก็หนืดหนืด
อ่ะให้ให้คุณนุ่นโชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อนแต่ทีนี้เนี่ยมันจะดูมันจะยังไม่เนียนเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจะทำแบบให้เนียนให้ดูตอนนี้เนี่ย ในเนื้อแป้งอ่ะมันเริ่มโอเคแล้วผมก็จะคลึงอย่างเงี้ย อ่ะปั้นให้มันกลมๆเห็นไหมครับแล้วผมก็จะ ดัน ข้างล่างปั้นจีบให้ข้างหน้าข้างบนมันตึงๆ แอบเอาที่ไม่ค่อยสวยลงมาข้างล่าง นะครับสังเกตว่าผิวข้างบนจะเริ่มตึงละ
อืม
เราก็เอาด้านที่ไม่ค่อยสวยลงข้างล่างแล้วเราก็กดคลึงต่อแบบที่คุณนุ่นทำเมื่อกี้นี่เราใช้วิธีหมุนอย่างนี้เทคนิคก็คือปาดก้นมันนะครับให้ให้ดึงตึงมาเป็นทางพอมันหมุนไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้ด้านไม่สวยมันก็จะอยู่แค่จุดเดียว
อืม
เราให้พยายามให้มันเป็นจุดเล็กๆแล้วเราก็จีบมันหลบมันอ่าทีเนี้ยเราก็จะได้โดที่เป็นก้อนกลมกลึงสวยงาม นะครับ อ่าให้คุณนุ่นลองคลึงแบบเมื่อกี้อีกทีหนึ่งทีนี้มันก็จะ firm
ไงนะคะกลม
อ่า
เดี๋ยวนะ
อย่างนั้นแหละครับทำทำมือห่อห่อให้เป็นแบบเหมือนเหมือนกะลาครับอ่าอย่างนั้นแหละใช่ใช่อ่าเป็นไงเห็นนะความรู้สึก
จะลอง โอเคง่ายขึ้นเยอะ
work อ่าง่ายขึ้นเยอะแล้วทีนี้พอตอนตอนจะจบปุ๊บอ่ะท่าเดิมเลยครับปาดด้านล่างอ่านั่นแหละนั่นแหละอ่าเห็นไหมสวยงามใครๆก็ทำได้คุณผู้ชม
ค่ะว่าไงคะ
ถ้าเกิดเริ่มเหนียวใช้แป้งเอามาตบมือตัวเองแล้วก็ลงที่ dough อ่า อย่างเงี้ยครับ ทำกินเองไม่ต้องห่วงขี้มือครับยังไงก็ขี้มือเรา
ล้างมือแล้วค่ะ ทานได้
มันมันอร่อยตรงนี้แหละคุณนุ่นเอาละโอเคเนี่ยเราได้โดที่เราต้องการแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเอามาพักใน เอามาพักในโบว์นะครับโรยแป้งนิดนึงก่อนข้างใต้ ทำไมต้องโรยแป้งเพราะว่าเดี๋ยวตอนยีสต์โตเนี่ยครับ มันจะเริ่มมีความเหนียวถ้าเราไม่มีแป้งให้แบบกันความชื้นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแกะออกยาก
วางเลยใช่ไหมคะ
โอเควางไว้ตรงกลางเลยครับอ่าคุณผู้ชมดูไซส์ดีๆนะครับไซส์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งให้มันขึ้นฟูประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงในอุณหภูมิห้องที่ค่อนข้างอบอ้าวมันชอบมากเลยความอบอ้าวน้ำอุ่นเนี่ยเจ้ายีสต์เนี่ย
ค่ะ
มันจะโตขึ้นกว่านี้อย่างน้อยหนึ่งเท่าตัว ขึ้นอยู่กับปริมาณชีสเอ้ยยีสต์เนี่ยผมชอบพูดสลับเรื่อยเลย
โอ้
โอเคนะครับดูภาพอันนี้ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีมันจะไม่ใช่ไซส์นี้แล้วเดี๋ยวผมจะปิดฟิล์มไว้นะครับคุณผู้ชมกลับมาดูกันว่าหลังจากสองชั่วโมงแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมคุณนุ่นด้วยตอนนี้สองชั่วโมงผ่านไปเรามาดูกันว่า
ค่ะ
dough ของเราเป็นยังไงมั่งเนาะโอเคครับ โอเคครับ dough ของเราเป็นยังไงบ้างครับคุณนุ่น
โหใหญ่มากเลยค่ะ
มันโตขึ้นนะครับ
ใช่แล้ว
อันนี้ต้องระวังนะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่ชอบเอ่อเล่นกับยีสต์นะครับสูดเข้าไประวังตัวจะบวมขึ้นนะจริงๆผมไม่ใช่คนอ้วนนะ
อ๋อเหรอคะจริงๆบวม
ใช่ผมผมเออผมบวมเพราะยีสต์ใช่
เออบวมยีสต์
อ่าโอเคไม่อายนะเนี่ย
นั้น
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะแบ่งเจ้าอันเนี้ยสูตรเนี้ยที่ผมทำเนี่ยแบ่งออกมาได้เป็นสองก้อนก้อนหนึ่งมันจะตกประมาณร้อยกว่ากรัม โอเค นี่คือที่สำเร็จโอเคครับ อันนี้ผมนวดแบบเดิมอ่ะผมให้คุณนุ่นทำดีกว่าเพราะคุณนุ่นถ้าจะชอบใช่ครับทำมือห่อๆเหมือนกะลานี่ผม
กำไว้กลมๆแต่มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
โรยแบบมันลงมือคุณนุ่นหมดเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเห็นไหมครับรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นเนาะ
เชฟแย่ ใช่ค่ะ
แต่มันก็จะนุ่มนุ่มขึ้นด้วยเหนียวขึ้นด้วยนะครับเวลาเราเอาไปอบแล้วเนี่ยมันก็จะได้รสสัมผัสที่มีความกรอบความแบบนุ่มอยู่ข้างในลึกๆนิดนึงนะครับ เอาลืมบอกไปแป้งที่เราจะทำเนี่ยมันจะเป็นแบบสไตล์อิตาเลียน
ค่ะ
ดังนั้นมันจะบางแล้วกรอบแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่กรอบแบบกรอบหายนะกัดเข้าไปมันก็ยังมีแบบความหนึบนิดๆผมว่าตอนนี้คุณนุ่นกำลังเมามันมาก
อืม
<laughs> กับการนวดแป้ง
กามขึ้นแล้วค่ะ
โอเคครับ
แล้วไงคะ
อ่ะเราก็ปาดก้นมันเหมือนเดิม ใช่แล้ว
มันไม่สวยเหมือนเชฟทำเนี่ย
ไม่เป็นไรครับแรกๆผมทำก็ดูไม่ค่อยได้หรอกครับ
เราก็เก็บก้น
ใช่อ่าอ่านี่ไงเริ่มได้แล้วอ่า ดึงมันลงมาให้พยายามให้ข้างบนมันตึง นึกซะว่าให้มันมีด้านหนึ่งสวยที่เราจะโชว์ได้อ่า
เหมือนจะไม่มีเลยตอนนี้
โอเคพอดึงปาดลงมาข้างล่างปุ๊บเราก็ทิ้งแป้งปุ๊บลงมาเลยอ่านี่เป็นเทคนิคอ่าเห็นไหมข้างบนมันเริ่มเนียนแล้วเราก็ทำอย่างเดิมอีกปาดอีกอ่าทีนี้มันก็จะเนียน
อ่า โอเคค่ะ
อันนี้ผมจะแบ่ง อ่าเป็น สองส่วนนะครับเราก็จะปั้นเป็นกลมๆแบบเมื่อกี้ดังนั้นหน้าที่ปั้นก็เป็นของคุณนุ่น
ใช่ค่ะโอเคค่ะ
<laughs> โอเคผมนี่แมนจริงๆ โอเคครับคุณผู้ชมใช้พายอย่างเราใช้ด้านด้านตัดมันนะครับกดลงไปแล้วเฉือนเลยอ่าอันนี้มันจะคล้ายๆที่หั่นปาท่องโก๋อ่ะคุณนุ่น มาช่วยแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่ากันเลย
ไงคะ ใช่
โอเคงั้นปาดออกมาหน่อย นะครับ รวมไปเท่ากันไหม
ใช้ได้อยู่
อ่าใกล้เคียงอยู่โอเคอ่ะเรามาช่วยกันเดี๋ยวโรย นะครับเนี่ยครับบรรยากาศการทำครัวสนุกสนานครับใครๆก็เข้าครัวได้เราสนุกกันในครัวนะครับโดยเฉพาะเมนูที่ ถ้าจะพูดกันตรงๆเนี่ยพิซซ่ามันคงไม่ใช่เมนูที่คนไทยเรากินกันทุกวี่ทุกวัน
ใช่แล้ว
เป็นเมนูพิเศษดังนั้นนี่นี่ผมทำมือเดียวอีกแบบหนึ่งถ้าใครอยากลองก็ได้นะแต่ว่าสองมือชัวร์กว่า ถ้าเกิดว่าใครทำครัวด้วยกันเนี่ยครับมันมันจะรู้สึกว่าสนุกเนาะ
ใช
มี
่
คนช่วยกันมันก็เพลินดีโดยเฉพาะการปั้นแป้งเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อผมมันมากแต่ครัวเขาก็จะเละมาก <laughs> อันนี้ถ้ามีอีกคนหนึ่งช่วยเคลียร์ครัวจะดีมาก
จะดีมากค่ะ
<laughs> ไม่ครับจริงๆเราก็ต้องทำไปคลีนไปแล้วจะดี โอเคคุณผู้ชม เทปนี้เป็นส่วนของโดโดเราเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับกลมๆเด้งๆสีก็จะขาวๆหน่อยถ้าอยู่ตรงนี้แล้วได้กลิ่นเนี่ยจะจะรู้สึกว่ามันจะกลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะเพราะอันนั้นคือเพราะยีสต์นะครับผมโอเคครับ
ใช่ค่ะ
โดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วโดพิซซ่าสไตล์อิตาเลียน เชิญชมครับ